สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับพี่ไหมกิติกู๊ดคาร์นะคะ วันนี้พี่ไหมมีส่งมอบรถ Toyota Revo ตัวนี้นะคะ บอกแล้วตัวนี้มากับโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษนะคะ คันนี้รับส่วนลดกันจุกๆกันไปเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าน้องเขาประกอบอาชีพอะไร และเอกสารการทำสัญญาของเรายุ่งยากไหมนะคะ แล้วพวกเรามีการช่วยเคสช่วยดันอะไรกันหรือเปล่านะคะ จบที่ไหนลองมาดูที่กิตินะคะ ยากที่ไหนมาดูที่กิติกู๊ดคาร์ของเรานะคะ ขออนุญาตค่ะมาดูค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ น้องหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อยุ้ยค่ะ
น้องยุ้ย น้องยุ้ยรู้จักเพจกิติได้ยังไง เอ้ยรู้จักกิติได้ยังไงคะ
รู้จักทางเพจค่ะ
รู้จักทางเพจเนาะ รู้จักทางเพจแล้วก็โทรเข้ามาหา แล้วก็มาเจอพี่ใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องยุ้ยประกอบอาชีพอะไรคะ ขออนุญาตค่ะ
พนักงานโรงพยาบาลไอลูกจ้างโรงพยาบาลค่ะ
ลูกจ้างโรงพยาบาลนะคะ ออกตรงนี้เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ไม่ยุ่งยาก แล้วเซลล์บริการเป็นยังไงบ้างคะ
เซลล์บริการดีประทับใจค่ะ
<laughs> เซลล์บริการดีประทับใจนะคะ
รวดเร็วค่ะ
รวดเร็วนะคะ ก็คือมีอะไรก็โทรปรึกษากันได้เนาะจ้ะฝากถึงกิติกู๊ดคาร์เราหน่อยค่ะ
ค่ะ ใครที่อยากออกรถที่กิติกู๊ดคาร์มาออกได้กับเซลล์ใหม่นะคะ พี่ใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บอกแล้วนะคะ ออกรถออนไลน์กับกิติกู๊ดคาร์ของเรานะคะ ออกรถออนไลน์ปลอดภัย 100%ต้องกิติกู๊ดคาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ